สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดังนะครับ
เชฟดังเป็นไงบ้างช่วงนี้
เชฟชื่อดัง
เป็นเชฟชื่อดังไปแล้ว
เชฟชื่อดังดังจริงๆครับผม
ดังจริง
ก็ช่วงนี้อาจจะห่างหายไปจากครัวหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เป็น fan meeting บ่อย
ๆอ่า
ก็คือเราบินเป็นนกเลยฮะ
อ่า
ใช่ครับผมบินไปหลายประเทศมาก ใช่อย่างล่าสุดที่ไปก็คือเพิ่งไป Fan Day in Singapore มา
อ่า
ใช่ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีไปอิตาลีโรม แล้วก็มี route แบบพวกลาตินอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือ เรียกว่าแทบไม่ได้อยู่ไทยใช่ใช่ใช่
อ่า เป็นไงบ้างกับการที่จะไปหลายๆประเทศแทบไม่ได้ทำได้อยู่เมืองไทยเลย
โหมัน
มันได้ประสบการณ์อะไรกลับมาบ้างดัง
ได้หลาย ๆ experience เลย ไม่ว่าจะเป็นรสชาติอาหารของประเทศต่างๆ หรือว่าแบบ
อ้าว ในฐานะเชฟ
วัฒนธรรมของแต่ละคนของแต่ละประเทศ หรือว่าแบบ crowd การโชว์อะไรเงี้ย energy ก็จะเป็นแบบ จะมีแบบเขาจะมี signature ของแต่ละประเทศ
เออ
ใช่ก็คือดีหมดเลย
ได้แรง ได้แรงบันดาลใจในการทำอาหารใหม่ๆมามากไหมสำหรับการไป
โหได้เพียบเลยครับผม นี่ผมไปโรมมานี่เขาเน้นชีส
เออ เออ
นี่ผมแบบกลายเป็นคนติดชีสไปเลยฮะ
เออ
ใช่อาจจะอยากทำเมนูอะไรที่มันเป็นชีสมากขึ้น
อืมแต่เราในฐานะเชฟเราสามารถ create สร้างสรรค์เมนูแปลกๆได้ตลอดเวลาเลยนะ
อ่าก็โหก็พยายามฮะ แต่ว่ามันก็ต้องปรุงให้ดี ถ้าเกิดปรุงไม่ดีก็บ้ง
<laughs>
<laughs> ครับ
ตอนนี้จะกลับมาแล้วเริ่มกลับมาเมืองไทยแล้วช่วงนี้กลับอยู่ว่ากลับมาแล้ว
เออใช่ครับผม อันนี้ก็คือกลับมาอยู่ไทยยาวๆแล้วใช่ใช่
อ่า ยังจะมีไปอีกไหม
เดี๋ยวมีอีกแน่นอนครับผมแต่อยากให้รอติดตามครับ
แต่ที่นี้พอกลับมาปุ๊บทุกคนคิดถึงแล้วอยากเห็นคลิปทำอาหารของดังแล้ว
อ่าเดี๋ยวหาคิวก่อนหาคิวก่อนใช่
เออ พี่สงสัยว่าตอนเตรียมวัตถุดิบอะเตรียมยังไง แต่ละอย่างบางทีแบบมันเยอะมากเลยนะ
อ๋อ อ๋อตอนดังเตรียมวัตถุดิบใช่ไหมฮะพอดีบ้านดังอยู่ใกล้ตลาด
เออ
อ๋อ
<laughs> ก็เลยไม่ใช่เรื่องยากครับผมที่จะเตรียมวัตถุดิบใช่แล้วเราก็มี
เออ
คุณป้าอยู่ที่บ้านอยู่แล้วเขาเป็นคนที่ชอบทำอาหารด้วยผมว่าบางทีก็ใช้วัตถุดิบเขาด้วยใช่
อืม อ่าฮะ เออ
ตอนเริ่ม
ก็สบายสบายครับ
ตอนเริ่มกับตอนจบอันไหนยากกว่ากันเวลาทำ
เวลาทำ
ตอนจบแน่นอน
ใช่ไหม
<laughs> ตอนจบคือทำความสะอาดครับผม
เออเดี๋ยวพี่อยากรู้ว่าทำความสะอาดยังไงดีกว่า
เออ
ก็
บางทีแป้งมันฟุ้งไปหมดเลย
อ๋อทำความสะอาดก็จริงๆเรามีพี่เลี้ยงอยู่แล้วสองคนแล้วเราก็ช่วยกันทำความสะอาดใช่ครับผมแต่ก็เอาอาหารนำไปบริจาคก่อน
เออ เขาบ่นบ่นบ้างไหมว่าดังเบาๆหน่อยไม่ต้องเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยไม่ต้องเล่นใหญ่มากอะไรเงี้ย
เอม อ๋อไม่ต้องเล่นใหญ่มากเอ๊ะจริงๆเราไม่ได้เล่นใหญ่เราแค่ทำ
เออ
portion ใหญ่เพื่อเอาไปแจกคนอ่า
เออไม่เขาไม่กุมขมับเหรอเวลาเราแบบว่าแป้งเราฟุ้งหัวครัวอะไร
เออฟุ้งโอ้
ก็นิดนึงนิดนึง
เงี้ย นิดนึง
เออ
<laughs> มีแบบเครียดโอ้
เออ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เออ
เล่นแป้งแล้วเป็นภูมิแพ้แล้วเนี่ย
เออเออแต่ว่าก็กลายเป็น signature ของดังไปเลยเนาะการทำอาหารตอนนี้
มันเออกลายเป็นเออ
อ๋อเออจริงๆก็
อะไรเงี้ย
คือมันเป็นเรียกว่า เป็น hobby ของคุณพ่อเริ่มจากคุณพ่อนะแล้วก็เราก็
อืม อ่า
ไม่เคยนำสิ่งเนี้ยมาให้ทุกคนเห็นมาก่อน
อ่า
ใช่แต่แม่อยู่ๆแม่ก็บอกว่าวันหนึ่งอ่ะเออเนี่ยลองเอาลงคลิปดูดิ IG อ่ะขำๆเอ้ยแต่คนก็ชอบก็เลยทำต่อ
เออ แต่ ตอนนี้มันไม่ขำเลยนะหลายคนแบบรอติดตามเลยว่าตอน EP ต่อไปอาหารอะไรจะมาอีก
อ๋อ นี่กลับมาไทยแล้วครับเดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับ
ตอนนี้อีเวนต์อาหารเข้าบ้างหรือยังคะ
เออ
มีนะครับมีนะครับก็เหมือนเป็นลูกค้าอาหารก็สามารถเข้าได้ทาง IG
อ่า
เราผ่านเลยครับ
สามารถเข้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเราสามารถนำวัตถุดิบของคุณมาสปอนเซอร์ได้แน่นอน
เออ
อุปกรณ์อะไรก็ได้เนาะ
อุปกรณ์ทำครัว
เออ
น้ำเรียกว่าอะไรที่ปรุงหรือว่าวัตถุดิบอะไรสามารถเข้าได้เลยครับผมใช่
ทุกอย่างเข้าได้หมดไทยเทศเนาะ
อะไรนะครับ
ingredient ไทยเทศเข้าได้หมด
ใช่ใช่ไก่ย่างก็เข้าได้ฮะ <laughs> เพื่อเอาไก่ย่างไปสร้างสรรค์ในเมนูอื่น
ดังถนัดเมนูอะไรมากกว่ากันระหว่างของคาวกับของหวาน
เอาจริงๆผมชอบของคาวมากกว่าแต่ว่าของหวานมันเป็นอะไรที่ดังอยากจะเรียนมากขึ้นเพราะหนึ่งเปิดร้านขนมของหวานด้วยแล้วก็รู้สึกว่าของหวานมันแบบ
อืม อืม เออ
มัน ดูน่ากินกว่า
เออ
แบบสีสันอะไรแบบเนี้ยก็เลยชอบมากกว่า
ดังจากแบบอยากไปเรียนเฉพาะทาง
มาเรียนแบบเอาจริงๆจังๆแบบเออเออ
เป็นเชฟมีใบ cer อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เหมือน ก็คิดอยู่นะฮะคิดอยู่คิดอยู่แต่ว่าเราต้องรอเวลาดีกว่า รอเวลาถ้ามีเวลาแบบแก็บว่างก็ไปเรียน
อ่ะร้านขนมเป็นไง
โอ้
ให้ยาร้านขนมหน่อย
ร้านขนมนะครับบอกเลยนาโอริ
อ่า
เพิ่งปล่อยเมนูใหม่ไปครับผมเป็นทาโร่โมจิก็อยากให้ทุกคนได้ลองกินนะครับ ก็จะ ไอเมนูทาโร่โมจิเนี่ยเรียกว่าพวกขนมเปี๊ยะโมจิเราคิดสูตรมาเป็นปีแล้ว
เออ
จนแบบเฮ้ยมันไม่ได้สักทีแต่มันเพิ่งมาแบบ complete ภายในปีนี้ใช่ ก็อยากจะให้ทุกคนลองนะครับ รับรองอร่อยมากครับ
ถ้าคุณอยากลองติดต่อยังไงดัง
อยากลองนะครับ IG Navori BKK นะครับผม NAVORIBKK ครับ ฝากด้วยครับ
อ่ะมาซีรีส์กันนิดนึง
ได้
เห็นบอกว่าต่อยมวยอยู่ยังไงอะไรยังไง
อ๋อ แผลที่อยู่ในมือ อันนี้จริงๆต่อย2-3อาทิตย์แล้วฮะ แต่ยังไม่หายสักทีเพราะเหมือนดังอ่ะเป็นคนที่
อ่า อ่า
เออไม่ได้เคยต่อยมวยมาก่อน
เออ
ในชีวิตเลย ปกติจะแบบเป็นทำกิจกรรมอื่นแบบเล่นกีฬาอะไรอื่น
อืม
ๆ แต่ว่าต่อยมวยเนี่ยเป็นอะไรที่ใหม่มาก แล้วครูก็เลยบอกว่า เนี่ยต่อยไปต่อยมาเชื่อดิเดี๋ยวมือก็ถลอกเพราะมือเราแบบหนังไม่เคยต่อยอ่ะ
เออ เออเออ
เออ
เออใช่ก็เลย เป็นแผลนิดหน่อยครับ
อันนี้คือต่อยในซีรีส์ใช่ไหมคะ
อันนี้คือต่อยในเวิร์กช็อปเพื่อที่จะเอามาใช้ในซีรีส์
โอ้
จุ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 ยังไม่มีซีนนั้น
งั้นแสดงว่า <laughs> งั้นซีรีส์จะมีซีนต่อยมวยไหม
เออ
เออ
ถ้าเรียนก็มีหน่อยครับ <laughs> อุตส่าห์เรียนมาฮะ
<laughs>
เออ
มีหน่อยฮะ ถ้าไม่มีก็เซ็งหน่อย
เออแสดงว่าครั้งนี้มันจะบูแอคชั่นแบบเต็มที่เลยใช่ไหมในซีรีส์
โอ้ครั้งนี้บู๊แอคชั่นสืบสวนสอบสวนทุกอย่างแล้วก็แต่ว่ารับรองว่าจะไม่เครียดจนเกินไป
อืม อืม แน่นอนนะไม่เครียดจริงๆนะ
ไม่เครียดจนเกินไปแน่นอนครับผมพูดได้เลย
เออ
ฝากหน่อยจะได้ดูกันไหมปีนี้สำหรับซีรีส์เรื่อง
เอองั้นฝาก
อุ้ยปีนี้เหรอ
นี้ อ่า
ก็จริงๆหลายคนทราบว่าอาจจะได้ดูภายในปีนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาดู คิวกันอีกทีว่าแบบเฮ้ยมันจะคลาดเลื่อนอะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอทาง Official ประกาศครับผมใช่ ตอนนี้อยู่คิวที่3เองฮะ
เออ
เอาคิดดูสิ
คิวที่3เองฮะแต่ว่าภายในปีนี้
ขนาดคิวที่สามยังน่วมขนาดนี้
ผมแบบเฮ้ยคิวที่3ภายในปีนี้จะทันไหมวะ
เอ
เออ
เออใช่ใช่ใช่ก็ลุ้นนะครับลุ้นลุ้นลุ้นฝากด้วยครับ
อ อ่ะ โอเค
Dare You to Date ครับ
โอเคครับเดินทางครับ
โอเค ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับขอบคุณ
บปิดสัปดาห์ลูก